อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับสู่คลิปสอนการทำภาพ ฟอนต์การ์ตูนแบบสามมิติ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ สร้างไฟล์ขึ้นมาโดยมีขนาด แปดร้อยคูณหกร้อย และกำหนดให้ background เป็นสีเขียว แล้วพิมพ์อักษรที่เราจะเขียนลงไปโดยให้เป็นอักษรสี ดำนะครับ แล้วกดปุ่ม Add a layer style เข้าที่นี่ มา อืมและ และกำหนดรายละเอียดเพื่อไล่สีให้กับตัวอักษรโดยกำหนดค่าดังนี้ ให้เป็นสีเทา และเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีเทานะครับ และเปลี่ยนให้เป็นแปด แปดพิกเซล และเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีขาว แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกด คอนโทรล J เพื่อ คัดลอก layer แล้ว แล้วคลิกขวา ที่ layer ที่เราคัดลอก แล้วก็เลื่อนตามที่เหมาะสมนะครับ แล้วกดปุ่ม แล้วกดปุ่ม Add a layer style แล้วมานี่ครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ และตรงนี้เป็นสีขาวครับ แล้วกดโอเค และนี่ครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสี เทาครับ แล้วกด โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จได้แล้วครับ ทั้งหมดที่ท่านได้รับชมการนำเสนอมานั้น คือคลิปสอนการทำภาพฟอนต์ การ์ตูนแบบสามมิติ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากกระผมพงศ์ ทิบดี มัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน IslamSantichon วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์